สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองนะคะ สิมาวางแนวทางของลาวสามัคคีเป็นจังไดสายขยันลาวสามัคคีหมานบ่ค่ะหมานบ่เป็นจังไดคุณป้าที่โทรมาเมื่อคืนนี่ โทรมาถามมาดามว่ามาดามว่าซั่นลาวสามัคคีของผู้ใดเดินดีเข้าดีพะนะ บอกแน่เด้อว่าซั่นมาดามเลยว่าเอาคันสิไปก็ต้องรูดสามลาวเด้ออันคุณป้าว่าซั่น คุณป้าต้องไปสามรอบเลยลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี สามรอบเด้อคุณป้าเด้อว่าซั่นถ้าไปกับผู้ใดให้ไปกับผู้นั้นซองสุวรรณเดินดีเด้อพะนะ มาบอกถือกมองคักแท้หมานบ่คุณป้าหมานบ่ สามตัวตดสองตัวบน หมานบ่พ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดใดผู้ใดตามนำซองสุวรรณบ่คันได้ดีใจนำเนาะผู้ยังบ่ทันได้ตามต่อตามติดอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทั้งสองเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุด เลขมีเข่าและหลุดให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้บ่ทันตาม ตามต่อตามติดห้ามกระพริบสายตาสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี สามลาวผู้น่ะของซองสุวรรณเห็นบ่ วันที่แปดของเพิ่นก็แตกสามตัวรอบสุดท้ายคือกัน โอ้บ่แม่นรอบแรกเลย ลาวสามัคคีรอบแรกสองงวดติดพุ่นเด้ของเพิ่นแล้วก็เข้าสองรอบติด ในมื้อวันที่แปด วันที่แปดเข้าไปสองรอบติดแตกสามตัวแล้วก็สองตัวไปรอบ วี ไอ พี อีกเนาะสี่ห้าห้าสี่ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็เข้าสองงวดติดรอบอันสามัคคีลาวสามัคคีสองงวดติดติด และแตกสามตัวพร้อม แล้วก็มาแตกสามตัวอีกวันที่สิบวันที่เก้าบ่ไปวันที่สิบมาคือเก่า ห้ามพลาดห้ามละสายตา ห้ามละสายตาไผเป็นแฟนคลับของ ซองสุวรรณตามต่อตามติด อันละกัน ของอัน อันลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องค่ะให้พิมพ์คำว่ามาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะเด้ออยู่ช่องใหญ่ช่องหลักเนาะลาวพัฒนาสิวางในช่องนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับแฟนคลับที่ยังหากันบ่เจอ ช่องนี้สิมีลาวสตาร์ฮานอยแล้วก็ลาวสามัคคีมีสามอย่างทุกวัน ลงให้ทุกวันสายขยันไปด้วยกัน ของดารามาดามกับเขาได้เมื่อวาน เลยขึ้นให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าของซองสุวรรณเพิ่นแตกสามตัว ของดารามาดามแตก เก้าสองสองเก้ารอบลาวสามัคคีเมื่อคืนนี้เป็นดาราน้ำโมอยู่พ่อแม่พี่น้องเป็นดาราน้ำโมอยู่ ซองสุวรรณเพิ่นบ่มีภาพเนาะ ก็เลยสิเป็นดารามาดามได้ขึ้นหน้าจอ อ่ะผู้ใดสิตามของไผเตรียมตัวบาดนี้ยับมา บ่เว้าหลายยายห่างแล้วไปแล้วบาดนี้เห็นแล้วเนาะประวัติของซองสุวรรณ ผู้ใดมานคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาดีใจด้วยถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามมือนี้มือใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติด หลังจากใครเจ็บหนักที่ลาวพัฒนาไปพักที่ลาวสามัคคีกับซองสุวรรณสองทุ่มครึ่ง คืนนี้ลูดสามลาวซองสุวรรณให้มา เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีเก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ เบิ้ลเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางอย่าลืมติดสามตัวเด้อเข้าตัวเน้นพร้อมเด้อนี่ เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อนี่เด้อ สามตัวสามหางเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง วันนี้ก็เข้าตัวเน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นเน้นตัวนี้เด้อขันรายการจักหน่อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้อยากให้พ่อแม่พี่น้องหมาน สามตัวสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์สามจับตามองแล้วก็ติดไว้น้ำเนี่ยอ่ะไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามจำได้แล้ว <laughs> จำห้องเจ้าของได้แล้วกราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะซ้ายขยันไป เล่าสามัคคีกันสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ มีเล่าพัฒนามีเล่าสามัคคีมีห้าน้อยมีทุกอย่างทางช่องของดารามาดาม ถามมา อ่ะต่อไปเป็นของดารามาดามเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีรูดสามลาว เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หางเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ด แปดสี่ เจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดเจ็ดแปดเนาะสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดสาม แปดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ด แปดสี่สิแตกสามตัวคือเพิ่นบ่ล่ะดารามาดาม เพราะว่าเล่าสามัคคีเมื่อวานออกเก้าสอง เก้าหกสองนะคะบนล่างออกสองเก้าของมาดามเข่าตัวกลับเนาะบ่ได้เข่าตัวเน้นตัวจออ้าวมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้ใดตามของไผ เอ้าของเลขมีที่มากับเขาเด้อ ให้เบิ่งแต่ของมาดามกับของอัน ซองสุวรรณขอโทษขออภัยเลขมีที่มาอย่าฟ้าวเครียดให้กันเด้อว่าสิว่าโอ้ยบ่ให้ดอก ให้ไปก็บ่เว้าให้เลขเข้าก็บ่เว้าว่าสิว่าเนาะเปิดมาจังไม่เห็นเขาตัวเน้นตัวจอพร้อมอย่างดีโอ้ยดารามาดามเจ้าก็ได้เนาะเฮ็ดเพิ่นคักโพดเอ้า มาไปนำกันของเพิ่นถือว่ายังบ่หลุดเข้าเฉยตัววิ่งตัวรูดมาดีเดินดีเลขมีที่มาจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับไปรัวๆ เอฟ ซี ว่าจักสิฟ้าวไปไสเว้าผิดเว้าถูกว่าซั่น ฟ้าวนำพี่น้องนี่ล่ะย่านบ่ทันย่านลงบ่ทัน ย่านลงเวลาให้บ่ทันเนาะอ่ะตามต่อตามติดเลขมีที่มาให้มารูดลาว สามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้รูดสามลาว สี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่เจ็ด สี่เก้าหกเจ็ดหกเก้า เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ หกหกสามตัวสามหาง สามตัวสามหางก็จะมีสี่หกเจ็ดสี่หกเก้าสี่สี่หก สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่เจ็ด หกเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตาม ของ เลขมีที่มาตัวเน้นตัวเจาะสี่เจ็ด หกเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยเนาะ ของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ
อันนี้ซื้อของที่ไม่มีคุณภาพแล้วต้องเสียเงินเยอะแต่ถ้า
อ่ะมาต่อกันพ่อแม่พี่น้อง ว่างหันเสียงแทรกซ้อนแน่จักหน่อย เสียงดังบักแห้งมาดามก็ตกใจคือกันอ่ะของชอเชษชัยถือว่ายังไม่หลุดเนาะ หนึ่งกับสามมาให้เห็นนะคะรอบกอดข้อกันมาเนาะค่ะรอบลาว วี ไอ พี รอบสุดท้าย เพราะว่าลาว วี ไอ พี ออกสามสองศูนย์บน ล่างออกหนึ่งสาม ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นกอดข้อกันมาเมื่อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อตามติด ของเพิ่นก็เดินดีเด้อรอบ วี ไอ พี เด้อ ลาว วี ไอ พี นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ลาวสามัคคีเขา แล้วก็ลาววีลาววีของเพิ่นเดินดีพ่อแม่พี่น้องของช่องของช่อเชษชัย ลาว วี ไอ พี สองงวดติดสามงวดติดเอาเดินดีกันทุกคน มื้อนี้มาตามตัวตามติดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อสี่กับหกตัววิ่งตัวรูดรูดสามลาว สี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ด หกแปดเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่สี่หก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เน้นไปที่หกเจ็ด แปดหกเจ็ด แปดหกเอาหกแปดปะนะยังสิไปอ่านแปดหกอยู่นะเนาะ หกเจ็ด หกแปดพ่อแม่พี่น้องสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่หกแปดแคปหน้าจอเอาเป็นจังไดมาดามค่ะอากาศขอบคุณขอบคุณช่อเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะแฟนคลับเพิ่นหลายเด้เลขลับนางฟ้า ผู้ใดก็ว่าตามเลขลับนางฟ้าเทิงฮานอยเทิงลาวสามัคคี ก็เลยแล้วก็ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์เพิ่นแตกสามตัว ของเลขลับนางฟ้าของเพิ่นกำลังฮอตกำลังเดินดีพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้ากำลังฮอตกำลังเดินดีสองงวดสามงวดติดของเพิ่นเห็นบ่ เอ้าผู้ใดสิเป็นแฟนคลับเพิ่นเพราะว่าลาวสามัคคีรอบแรกออกเก้าหกสองแล้วก็สองเก้าหกเพิ่นก็มา รอบที่สองเก้าเก้าแปดรอบลาวสามัคคี วี ไอ พี เก้าเก้าแปด สี่เก้าสี่เพิ่นก็มา แล้วก็รอบลาว วี ไอ พี รอบสุดท้ายรอบที่สาม สามสองศูนย์หนึ่งสามอ่ะเมื่อนี้ไผสิไปรอบใด ตามของไผเตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขลับนางฟ้าให้มารูดสามลาวลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดสี่ แปดหก ศูนย์สี่ศูนย์หกเบิ้ลจะเป็นแปดแปด ศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์หกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดศูนย์สี่แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มา เมื่อวานของเพิ่นเข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะหกเนาะเพราะว่าเราสามัคคีรอบแรกออกเก้าหกสองของเพิ่นเข้าไปที่หกนะคะ ตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดเพราะว่าของเพิ่นเข้าเนี่ย งวดก่อนเนาะวันที่เก้าของเพิ่นเข้าเนาะ นั่นของเพิ่นเข้าสองรอบผลวันที่เก้า ของ น้ำเงินคนสวยรวยทรัพย์ เข้าสองรอบรอบ ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี เมื่อวานนี้ถือว่ายังบ่หลุดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองต่อเพราะว่าให้แค่สี่หางนะตอนนี้ให้มาแค่สี่หาง ลดลงแล้วพ่อแม่พี่น้องตะกี้เพิ่นให้หกหางบัดนี้เพิ่นให้แค่สี่หางอาจจับตามองถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ ให้มารูดสามลาวลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับเก้าสองตัวสี่หางแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองสองตัวเน้นไปหาสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดหนึ่งแปดสองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ เกือบเข้าด้วยนี่ให้หกสามออกหกสองพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต้มเดียวแต้มเดียวมื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด แล้วก็เป็นของ ล็อกจิกพารวยต่อไปอากาศขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางส่องกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะของล็อกจิกพารวยบ่ไปบ่เดินบ่ย่างเป็นจังใด เป็นจังใดล็อกจิกโอ้ของเพิ่นแตกอยู่เด้อสองงวดติดสามงวดติดพุ่นเด้อนี่วันที่หก วันที่แปด เข้าสองรอบสามรอบมาหลุดเมื่อวานนี้มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกจิกพารวยให้มารูดสามลาวลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับแปดสองตัวสี่หางหกสอง คือว่าให้มาเมื่อวานหกสองเนาะหกสองหกสามแปดสองแปดสามเบิ้ลหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดสองหกแปดสามหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่ แปดสองแปดสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หกแปดสามแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับบ่ไป มือนี้มือนี้มือใหม่ไปใหม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่แต่ว่าประวัติเพิ่นก็ดีอยู่เด้ ที่แรกเมื่อคืนมาดามบอกให้แม่นคุณป้าตามเซียนหนุ่ม เย็บมันตามเซียนหนุ่มเนาะคุณป้าเนาะโชคดีเป็นของคุณป้าไป เพราะว่าของเซียนหนุ่มก็เดินดีแม่พ่อแม่พี่น้องก็สิบอกคุณป้าเพิ่นตามเนาะ ของเซียนหนุ่มเห็นบ่นี่แตกสามตัวคือกันกับซองสุวรรณเด้ ของเซียนหนุ่ม แตกสามตัวคือซองสุวรรณ ก็สิบอกว่าเป็นของเซียนหนุ่มอยากให้เพิ่นได้สามตัวพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีแล้วมาหลุดเมื่อคืนนี่โชคดีเป็นของคุณป้าบอกให้ตามซองสุวรรณว่าสั่นหมานบ่น้อ อันหมานก็ดีใจนำเนาะเอา มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ของเซียนหนุ่มให้มารูดลาว สามัคคีรูดสามลาวสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสองเอาคือบ่ให้มาเนาะบาดนี้ คือบ่ให้มาเนาะมื้อคืนนี้เนาะหกสองหกสี่แปดสองแปดสี่ เบิ้ลจะเป็นแปดแปดหกหกสามตัวสามหางหกแปดสองหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปด รูดที่แปดเน้นไปที่แปดสองแปดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หกแปดสองแคปหน้าจอ แล้วกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ